สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง3อโลกตอใต้ทุกท่าน วันนี้มาเล่งเกี่ยวกับ ความเป็นมาของตลก รุ่นใหญ่ที่หลายท่านก็รู้แล้ว ว่า ท่านได้เสียชีวิต ลง เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมานั่นก็คือ ค่อมชวนชื่น แต่หลายท่านก็ยังไม่รู้ถึงประวัติลึกๆของ ตลกรายนี้วันนี้ก็มาแล่งกันให้ฟัง ก่อนอื่นก็มา แล่งสาเหตุที่เสียชีวิตกันก่อน แน่นอนนะครับเป็นเพราะติดเชื้อโควิด -19 โดยนาคอมได้ไปตรวจ เชื้อโควิดเมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมา หลังจากที่รู้ว่า บอลเชิญยิ้ม ได้ติดโควิด ในผลตรวจโควิดก็ออกมาเมื่อวันที่ 12 เมษายน ปรากฏว่านาคอมก็พบเชื้อโควิดและก็ได้เข้ารักษา ตัวทันที ช่วงแรกๆอาการก็อย่างปกติมาโรคโควิดนี่มันไม่ได้แสดงอาการ และล่าสุดวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมานาคอมนี่ก็ยังให้ทำป่าทด ทางโทรศัพท์ กับนุ่มกรรชัย ในรายการโหนกระแส พร้อมกับทิ้งท้าย คนวางใจโดยวลีเด็ด ของเจ้าตัว โดยที่ว่าพิธีกรบอกว่า ให้ฝากบอกไว้เลยถึง แฟนคลับ ทางประเทศของนาคอม นาคอมก็ได้ เรียกว่า สบายดีนะไอซัด นี่คือวลีเด็ดของตลกรุ่นใหญ่คนนี้ แต่ก็วางได้ไป แค่คำสั้นๆก็ตั้งเที่ยงหัวเราะให้กับคนไทยแล้วก็ผู้ดำเนินรายการในขณะนั้น ได้ แล้วก็ไม่มีการสัมภาษณ์แล้วก็ไม่ได้ออก รายการไหนอีกเลย จนมาถึงวันที่ 17 เมษายน อาการของ ค่อมชวนชื่นนี่ก็เริ่มหนักขึ้น จนล่าสุด วันที่ 30 เมษายน ก็ได้ เสียชีวิตลง โดยโรคโควิด เป็นเรื่องที่ น่าเศร้าสำหรับวงการตลกแล้วก็ คนไทยทั่วประเทศที่ได้แลตลก ได้เห็นผลงานของน้าค่อมกันมามากมาย เป็นที่รักของคนทั้งประเทศก็ว่าได้ สำหรับวันนี้ เรามาแลเกี่ยวกับประวัติของ น้าค่อมกันสักนิด บางทีหลายคนรู้จักแต่น้าค่อม น้าค่อม แต่ไม่รู้ว่า แกเป็นคนจังหวัดไหนได้พันปรือ ถ้าเดิมทีว่า น้าค่อมนี้มีชื่อจริงว่า นายอาคม ปรีดากุล แกเกิดเมื่อวันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2501 เป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้แต่งงานกับนางประภาศรี ปรีดากุล หรือ แม่เอ มีลูกสามคน ชื่อไอ้ นภัสชรินทร์ กฤษ ปรีดากุล และวิธาน ปรีดากุล และเป็น อดีตสมาชิก ตลก คณะชวนชื่น โดยวงการบันเทิงมักจะเรียกติดปากว่า น้าเหยิน หลังๆ ก็ ติดปากคำว่าน้าค่อมเสียมากกว่า เส้นทางของน้าค่อมนี้ ได้ยึดอาชีพตลกมานานถึง 20 ปี ถึงแม้ว่า น้าค่อมนั้นเป็นคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือ แต่กลับมีความสามารถพิเศษทางด้านความจำ สามารถจำบท ของหนังของละครที่ท่านแสดงนี้ได้แม่นยำ ตลอดเวลา 10 ปีที่ผ่านมา มีผลงานการแสดงไม่ต่ำจาก 60 เรื่อง มีการแสดงภาพยนตร์ถึง 11 เรื่อง ซึ่งเขามองว่า น้อยคนที่จะทำได้เหมือนน้าค่อม น้าค่อมได้รับโอกาสแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกคือเรื่อง กลิ่นสีและที่แปลง ในปี พ.ศ. 2539 รับบท และผลงานการแสดงที่สร้างชื่อเสียง กับน้าค่อมมากที่สุดนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องเจ็ดประจัญบาน ในปี พ.ศ. 2545 ที่ได้รับบทเป็น จุก เบี้ยวสกุล ผีหัวขาด และก็เจ็ดประจัญบานภาค 2 ก่อนจะสร้างตำนานให้จดจำไว้อีกครั้งในเสพสนิทศิษย์ส่ายหน้า ที่น้าค่อมได้ออกชูโรงคู่กับ โก๊ะตี๋ อารามบอย ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้สร้าง ความสนุกเพลิดเพลินให้กับหลายคน ถ้าพูดเป็นเรื่องเดียวกันว่าเป็นหนึ่งในผลงานระดับมาสเตอร์ ของค่อมชวนชื่นก็ว่าได้ ตลอดเวลาที่ผ่านมานะก็มีผลงานออกมาอย่างมากมายจนกลายเป็นที่รู้จัก ในวงกว้างและมีชื่อเสียงโด่งดัง ประชาชนที่ตามผลงานมาตลอดอย่าง เข้าร่วมทีม กับบริษัทงาไม่จำกัด เรื่อยมาจนถึง กระบวนการของโจ๊กเกอร์ ที่ เรียกเสียงหัวเราะผ่านรายการ โทรทัศน์ทำให้เป็นไหนหน้าเอ็นตาหน้าขอมผ่านจอทีวี มากขึ้น ส่วนเรื่องสุดท้าย ที่น้าค่อมได้แสดง ภาพยนตร์ไว้ ล่าสุดนั่นก็คือเรื่อง อีเลียมซิง ในปี 2563 เอกลักษณ์ประจำตัวของน้าค่อมนั่นก็คือคำด่าสั้นๆว่าไอ้สัตว์ ซึ่งแม้ว่าคำ อาจจะเล่เป็นคำที่หยาบ แต่ทุกครั้งที่ออกมาจากปากน้าค่อม มันก็ดูเป็นคำตลก และเป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับเป็นอย่างมาก เวลาน้าค่อมแกไปที่ไหนไม่ว่าจะเจอคน แบบไหนที่ว่าสามารถเล่นได้แกก็พูดคำนี้อยู่บ่อยครั้ง จนมีเรื่องราวอยู่ว่ามี บริษัทหนึ่งเป็นเจ้าของบริษัทนะเกิด แกจัดเลี้ยงประจำวันเกิด ขอยากได้ของขวัญคำด่าจากน้าค่อม เช่นคำว่าไอ้สัตว์นี่แหละ ซึ่งพอเขาได้เชิญน้าค่อมมาน้าค่อมกระดาตามความต้องการของเจ้าของบริษัท ซึ่งถูกใจมากเลยครับเป็นเขาบอกว่าเป็นของขวัญอันล้ำค่า จากคนที่เขานับถือ นั่นก็คือบอลเชิญยิ้ม ซึ่งนับถือน้าค่อม เหมือนพ่อ คนหนึ่งเลย การศึกษาของ น้าค่อมชวนชื่นนี่แก เคยให้สัมภาษณ์กับรายการโทรทัศน์แห่งหนึ่งว่า ที่จริงแล้วแก ไม่ได้เรียนหนังสือเลย แกจบ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และ กลาออก เพื่อไปเล่นลิเกตามอาชีพของพ่อกับแม่ แน่นอนว่าน้าค่อม เล่นลิเกก็คือรับบทตลก ฉายาแรกที่เข้าวงการ ก็คือเกี่ยวกับควันหน้าของแก เพราะว่าหลายคนก็เคยเห็นแล้วว่าควันหน้าแกยื่น กาเรียกติดปากกันว่าหน้ายื่นตั้งแต่เด็กๆด้วยคำวาลีเด็ดแรกๆตอนเข้าวงการนั่นก็คือ เดี๋ยวออกฟันเจาะหน้า เป็นคำที่เล่นกัน มาตลอด จนเป็นน้าค่อมทุกวันนี้ น้าค่อมนี้แกเป็นคนที่ ตรงต่อเวลาโดยแกเคยให้สัมภาษณ์ ในรายการโทรทัศน์เองนึงว่าน้าค่อม ไม่เคย ไปทำงานสาย เขาไปเอาเงินเขา เราไปเงินเขาเราก็ต้องตรงต่อเวลาตรงต่อหน้าที่ นี่คือคำพูดของน้าค่อมที่ให้กับ ให้สัมภาษณ์ในรายการวันนั้น น้าค่อมนี่แกเปรียบเสมือน ไอดอลของไอดอลเลยก็ว่าได้ หลายคน ก็เคยรู้ว่า ขนาดตูน บอดี้สแลมผู้ที่ว่า ผู้ก่อตั้งโครงการ ก้าวคนละก้าวนี่ขวัญใจของ หลายๆคนต่างประเทศ ยังนับถือ น้าค่อมนี่เป็นไอดอลเลยเลยครับใฝ่ฝันว่า อยาก เจอตัวจริงน้าค่อม แบบเป็นๆสักครั้งหนึ่ง มุกตลกของน้าค่อมส่วนใหญ่จะเป็นการจ่ายคำด่าผู้อื่น แต่เรื่องที่แปลกคือคนที่ถูกด่าไม่มีใครโกรธน้าค่อมโดย แฟนคลับ ทั้งคนดังและคนไม่ ดัง ที่ได้เจอน้าค่อมมักจะก็ให้น้าค่อมด่าอยู่เสมอ ยกตัวอย่างเช่นตูนบอดี้สแลม เช่นเดียวกันจึงเป็นเจ้าพ่อเดี่ยวไมโครโฟนอย่างโนด อุดมแต่ปานิช ข้าเคย เอ่ยมาว่าอยากให้น้าค่อมด่าเช่นเดียวกัน20 ปี ที่น้าค่อมสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าและเบื้องหลัง มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกที่ว่าไตรน้าค่อมซึ่งเป็นตลก ที่เป็นที่รักมากมายขนาดนี้ แต่ในวันนี้น้าค่อมไปสบายแล้ว ท่ามกลาง สถานการณ์ของโรคระบาด โควิด-19 นะครับ นี่ก็คือ คนบุคคลที่ ชื่นชอบ ทางประเทศ เขาก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคระบาด ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นภัยอันตรายต่อ ทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องระมัดระวัง จริงนะครับหลายคนอาจจะว่า นาคอมนี่ก็แค่มีโรค ส่วนตัวอยู่มั่ง แต่ก็คือเป็นโรคส่วนตัวที่มีมาก่อนแล้วแกจะมีเป็นความดัน แล้วก็ โรคเบาหวาน แล้วก็โรค สมองตีบ แต่ถ้าแกไม่ติดโควิด เชื่อว่าโรคเหล่านี้ก็ยังคงไม่ผลากชีวิตนาคอมไปได้ เอาเป็นว่าโรค3อโลกตอใต้ก็ขอแสดงความเสียใจ กับตลก ดังคนนี้ด้วย เรื่องหน้า พบกับเรื่องไร 3อโลกตอใต้จะเอามานำเสนอ เรื่องไร โปรดติดตามกด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ